You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโม status กินมาม่าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ก็ วันนี้เราจะมาคุยกันสองตัวนะครับผมอ่าเป็นหุ้น MAKRO นะครับผมกับ CPALL นะครับผมเซตนี้เนาะ สองตัวนี้กลับมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่ง อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับผมอืม ดูตรงเมาส์ผมนะครับผมอันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้มาชมคลิปที่แล้วก็อาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับผม ผมก็จะทำการ เอ่อ ลบให้ใหม่นะครับผม เดี๋ยวจะอธิบายใหม่นะครับผม อืม โอเค สิ่งที่ผมเห็นนะครับผม อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมผมมองว่าเนี่ย แนวต้านเดิมเนี่ยเขาไม่ผ่านนะครับผมแต่เขายกโลขึ้น รูปนี้ก็คือ ascending triangle นะครับผมราคาเนี่ยจะมีการบีบอัดขึ้นไปเรื่อยๆบีบอัดขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม จน เบรกเข้าสักวันหนึ่งนะครับผมนี่คือ ascending triangle นะครับผม ใน time frame day เนาะ เป็น ascending เล็กๆนะครับผม ที่รอลุ้นที่จะทะลุกรอบ runway ที่มันเป็น sideway down ตรงนี้นะครับผมที่ผมตีเส้น trend line กดไว้นี้นะครับผมก็คือ MAKRO เนี่ยเขา sideway down มาเนี่ย สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยก็คือ เขา เนี่ยยก low แหละสวยเนาะทำ oversold แล้วก็ยก low ขึ้นมานะครับผม ก็เข้ามาดูใกล้ๆนะครับผม เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ก็ คือเขาก็ ตัดเส้นสัญญาณ แล้วนะครับผม แต่มันก็ยังแคบอยู่นะครับผมยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ต้องรอปัจจัยหนุนนิดหน่อยสำหรับ MAKRO เนาะแต่ทางนั้นทางนี้ผมก็มองว่า อืมมีลุ้นนะครับผมเนาะ มีลุ้นนะครับผมอืมสำหรับ MAKRO น่าสนใจนะครับ อืม เรามาดูที่ เอ่อ อ่ะ อ่ะ อันนี้เจ๊งไปแล้ว เจ๊งไปช่างนั้น คือมันจะมีโบกมาแนะนำนะครับผม แต่ตอนนี้ อืม เจ๊งนะครับผม อ่า มาดูเทรนด์ก็ได้เนี่ยนะครับผม indicator นี่ก็บอกว่าเป็นขาขึ้นนะครับผม ชัดเจนและเริ่มแรง อ่า โอเค ก็น่าสนใจนะครับผม สำหรับ MAKRO ต่อไป CPALL อ่า คือผม ผมมองเนี่ยผม มันก็สวยนะ และอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมมองว่าตลาดเนี่ยน่าจะคลึกคลื้นนะครับผมเนาะ ก็สำหรับ MAKRO เนาะ เด้งสวยๆ อ่า ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสองห้า เนี่ย ก็ลุ้นไปแถวๆ สามสิบเจ็ด บาท สามสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ ตังค์นะครับผม แคบๆใกล้ๆเลย ไปแล้วปล่อยนะครับผม <laughs> นะ อืม น่าสนใจนะครับผม ต่อไป CPALL นะครับผม อ่า CPALL CPALL อืม คราวที่แล้วเนี่ย เราตีเส้น อ่า trend line กดไว้นะครับผม อ่า แล้วมองว่าเขาจะทะลุได้ไหม เอ้ย ตอนนี้มีฉลับขึ้นมาแล้วนะ สำหรับ CPALL นะครับผม เออ อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ยังมีพื้นที่นะครับผม นิดนึง ก่อนที่เขาจะขึ้นไปทำ Overbought เนาะ อาร์ เอส ไอ แต่เขาก็เคยขึ้นไปทำ Overbought ตั้ง เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้ตัดเส้น สัญญาณแบบสวยงามเหลือเกินนะครับผม Money Flow Index เอ ดี เอ็กซ์ นะ บอกว่าเทรนรอบนี้เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วก็ อ่า เงินก็ไหลเข้านะครับผมสำหรับ CPALL เนาะ ขึ้นมาแบบ V shape เลยนะครับผม อืม เนี่ย โอ้โห V shape นะครับ สวยงาม คือผมว่าอาทิตย์หน้านะครับผม คือถ้าเขาทะลุเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย ไอ้ที่มันติดเนี่ย ทั้งเป็น อ่า เส้น trend line ด้วย แล้วบริเวณเส้น trend line เนี่ย ก็มีเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เห็นไหมเส้นสีแดงเนี่ยนะ ดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ย เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เขาก็ติดอยู่ แต่ถ้าเขาทะลุขึ้นมาตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะ ถ้าเขาทะลุขึ้นมาเนี่ย มอง CPALL กลับตัวเลยนะครับผม ผมก็เลยต้องมาตามต่อนะครับผม สำหรับ MAKRO กับ CPALL เนี่ยนะครับ อืม บางคนเนี่ย รอแล้ว อืม เก่งมือรอแล้วนะครับผม เสาร์อาทิตย์นี้นะครับผมถ้าไม่มีปัจจัยลบอะไรมาทำให้เซนติเมนต์ตลาดเสียเนี่ย แล้ว เรามองว่าอาทิตย์หน้าตลาด จะค่อนข้างที่จะดีเนี่ย เก่งมือรอไปแล้วนะครับผมสำหรับ CPALL เนาะทะลุมานี่โอสวยงาม อารามแท้ แลตะลึงเลยนะครับผม อืม สำหรับ CPALL เนาะเดี๋ยวเข้าไปดูโบกดิ แชะเฮ้ยวันนี้ เข้าไปดูตรงอ่าโบกวิเคราะห์ไม่ได้นะครับผม เออ นะอ่ะไม่เป็นไรแต่เรามาดูเทรนก็ได้นะครับผม ขาขึ้น นะครับผมชัดเจนแล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะครับผม อ่าสำหรับ MAKRO แล้วไปในทางที่ดีนะครับผมเนาะ อืม สวยนะผมมาสวยแล้วแหละ อืม สำหรับ CPALL ลองมากาง volume by price ดู อ่า แต่กรอบใหญ่ๆของเขานี่ผมก็ยังมองเป็น sideway down นะเออเนี่ยเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับผม จนกว่าเขาจะทะลุนี่เลย หกสิบแปดบาทเนี่ยทะลุขึ้นมาซะนะครับผมก็เป็นการกลับตัวนะครับผมแล้วก็ทะลุรันเวย์ที่เป็น sideway down เนี่ยออกไปซะนะครับผม สำหรับ CPALL อ่ะมากาง volume by price ดูนะครับผม นี่ โอ้ คือพอเราทำอย่างนี้เนี่ยครับผม ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ย ห้าสิบ ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเนี่ย บริเวณราคาที่เขาอยู่เนี่ย หกสิบเจ็ดห้าเนี่ยมันเป็น ราคาเฉลี่ยนะครับผม นี่ก็คือบริเวณที่มีการสะสมเยอะที่สุดนะครับผมแน่นอนว่าเนี่ยเขาล่วงมาตรงนี้นะครับผม แล้วเขาขึ้นมาเนี่ย คนที่ห่อขึ้นมานะครับผม แล้วคนที่รออยู่ตรงนี้นะครับผมพอมันขึ้นมาแน่นอนว่ามันต้องเกิดการ แบ่งขายบ้างนะครับผมแบ่งขายกระจายความเสี่ยงบ้างนะครับผม เอ่อแล้วบางคนที่ห่อขึ้นมาเนี่ยเขามองเห็นว่าเออเนี่ยทั้งเป็นเส้น trend line นะตีกดลงมาประจวบเหมาะกับเส้น อี เอ สองร้อยมาอยู่ตรงนี้พอดีนะครับผมแล้วมาอยู่บริเวณที่มีราคาสะสมเยอะพอดีนะครับผมอ่ะงั้นเราโยนออกซะหน่อยเผื่อมันซับแรงขายไม่ได้เขาอาจจะย่อลงมาอาจจะโซซัดโซเซมาแถวห้าสิบแปด บาทก็ได้นะครับผมแล้วเข้าใหม่ก็ได้นะครับผม อืม พอถึงยังไงนะครับผมห่อมาตั้งแต่ ห้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เนี่ยแถวๆห้าสิบสาม บาทนะครับผม ขึ้นมาแถวๆหกสิบ บาทเนี่ย โอ้มันก็ อ่า แปดบาทแล้วนะ อืม เกือบเกือบแปดบาทนะครับผม อ่า ถ้าได้ห้าสิบสองเป๊ะๆเลยก็ แปดบาทนะครับเพื่อนๆกับราคาที่เขาอยู่ปัจจุบันเนาะ เออ คือสักหมื่นหุ้นก็ แปดหมื่นแล้วนะครับผม นะ ก็อาจจะมีการแบ่งขายบ้าง หรือ เนี่ย พอเขาขึ้นมาเยอะๆเนี่ย อันนี้ก็อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ผมพอขึ้นหนึ่งเสร็จปุ๊บเขาก็อาจจะย่อลงมาทำคลื่นสองนะครับผม ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เนาะ เขาก็อาจจะแบบ take profit นะครับผม รอเพื่อที่จะลงมารับใหม่ บริเวณคลื่นสองนะครับผม อืม แล้วเขาอาจจะมีการเบรก เส้น trend line ที่ตีกดไว้เนี่ย อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับผม เนาะ อืม เป็นไปได้หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาอัปเดตอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ โอเค สิ่งที่ผมพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้น ซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีหุ้นนะครับ ผมอยากจะเอามาแชร์นะครับ ผมก็สามารถโพสต์ใต้คลิปได้นะครับผม ผมก็จะได้นำมาเปิดกราฟนะครับผม แล้วก็มาแชร์ความคิดเห็นกันเนาะ มาแลกเปลี่ยนไอเดียกันนะครับ ผมว่าเป็นในทางเดียวกันไหมนะครับผม อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ก็ขอความกรุณาด้วยนะครับผม อ่ากด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับหุ้นสองตัวนี้ก็จะกลับมาอัปเดตแน่นอนนะครับผมก็กด Subscribe ไว้เลยไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับผม อ่าโอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวีดัสสวัสดีครับผม